สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปีหกสี่ เลขไทยรัฐค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาให้เบิ่งสาม สี่ สี่แบบค่ะ มีไทยรัฐ มีทักษา แล้วก็มีบางกอกทูเดย์ อันนี้ของไทยรัฐค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้สี่แปดศูนย์แล้วก็ สามสอง เลขมีห้าโตค่ะพี่น้อง สี่แปดศูนย์แปดนี่ก็ มีหลายชนเกือบทุกเจ้าเลยค่ะเลข วิ่งแปดเนี่ย เอาไปเป็น แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เสี่ยงโชคกันค่ะพี่น้อง สำหรับเลขไทยรัฐค่ะ ต่อไปเป็นของมหาทักษาค่ะงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปีหกสี่ มหาทักษา มหาทักษาก็สิชน กับไทยรัฐเนี่ยสี่กับแปดเนาะค่ะ มหาทักษานี่ให้เจ็ด หก สี่ ห้า แปด สี่ แปดชนไทยรัฐ แนวทางสื่อสลากนะคะพี่น้องเด้อ เอาไว้คิดเอาไว้คำนวณเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ เก่งกันเบิ่งค่ะ ว่าอันใดสิเข้าอันใดสิแม่น เป็นแนวทางซื้อสลากคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่ก็เป็นช่องที่ได้นำตัวเลขมาแบ่งปัน แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้า สำหรับแนวทางงวดนี้ ต่อไปเป็นของบางกอกทูเดย์ค่ะ สำหรับบางกอกทูเดย์นี่ก็สิมีหลายตัวแหน่ เดลินิวส์กับมหาทักษานี่โอ้ไทยรัฐกับมหาทักษานี่สิมีอยู่ห้าตัว บางกอกทูเดย์นี่สิมีอยู่ โอ้หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดตัว ที่ชนกับมหาทักษากับไทยรัฐก็มีสี่แปด ห้า ที่มันชนกัน บางกอกทูเดย์นี่สิมีหนึ่งแปดเจ็ด สี่ห้าสองแล้วก็ศูนย์สองศูนย์นี่ก็ชน ชนกันกับทุกโตแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บางกอกทูเดย์ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมได้ติดตาม เพื่อผู้ใดบ่ได้เห็นเพื่อผู้ใดบ่ได้พอกะ มาเบิ่งมาชมได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันสุดท้ายเป็นของแม่จำเนียรค่ะ สำหรับเลขแม่จำเนียรนี่ก็ รู้สึกว่าเข้าดีบ่ค่อย เลขแม่จำเนียรนี่เพิ่นสิอ่านำ เลข จากเพจของเพิ่นที่ขายดีที่สุด ที่ดังที่เด่นเพิ่นก็เอามารวบรวมให้มา เบิ่งสิบตัวสิบหางค่ะ ที่มัน เด่นที่มันดัง มีหกสี่หกห้าแปดเก้า หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหกสามสี่หกแปดแล้วก็สองห้า สำหรับเลขแม่จำเนียรเนาะค่ะเลขจากเพจแม่จำเนียรขอบคุณเจ้าของข้อมูลไปนำค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีให้มาให้ชม แค่นี้ละค่ะ รวยๆทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อ ขอบคุณค่ะ